สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินตำหัวซีวิตกับปลาแซลมอนเนาะ มีวาซาบิ มีเวเฟอร์ วาฟเฟิล มีไข่ มาบัดนี้ มื้อนี้สิได้กินดีบ่ ลมแฮงคือเก่า ข้าวกล่องเก่าล่ะนี่ ช่อง AJ Channel เด้อ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่ มากิน นั่งสิบ่ถนัดบ่ ต้องนั่งสิบ่ โอ๊ย นั่งสิ พี่น้อง เห็นบ่ หิว อ้ำเลยก็หิว แซ่บ มีวาซาบินำ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลง หิวหลาย หิวจนสิเป็นลม ตำหมากซีวิตคือตำบักหุ่งอยู่เด้ เนื้อแห้งทอด แรดิช ปลาแซลมอนหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่วาซาบิด้วย สีเขียวๆ วาซาบิเลยพี่น้อง ลม ลมอีกแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่พูดมาก หิว หิวจนเป็นลมอีหลี พริกหวาน แซ่บ โอ้ย เพียงอันนี้วะ คุยเอา แซ่บพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดี มื้อนี้อารมณ์บ่ได้ วิน มาเจ้ มาเลย โอ้ย น้ำเหี่ย
โอ้ย ลมละ กระถางอันนี้กระถางเจ้าปัญหาตัวนี้
หือ
โอ้ย ใส่ล่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> หน้าคือขี้ลายเลย หอมห่วยๆ พี่น้อง สวัสดีค่ะ FC AJ Channel ผมขาวหงอก
เอาเหียงซ้อม เอามือ
ขี้คร้านล้าง ขี้คร้านล้าง มันหอมโพด มันหอมโพด มันหอมติดมือ
เอาแนววาง เอาแนวมาวางกับบ่วางหรอกพี่น้อง ถือเอาคือเก่า
มันบ่เห็นแก
มันเป็นคาแรคเตอร์
หนาวอีกแล้วมื้อนี้ บ่แม่นหนาวดอก อันนี้บ่ได้หนาวเด้อค่ะ แต่ว่าใส่ชุดออกกำลังกาย เดี๋ยวมันสิเซ็กซี่โพด เดี๋ยวเห็นซิกแพค ซิมแหน่คำหนึ่งก็พอ แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ตั๋วได้นี่ นี่คือมะละกอ <laughs> นี่สิตั๋วว่านี่คือมะละกอ บ่แม่น โอ้ คือยาวแท้
แต่วาซาบิ
พี่น้อง
มันตำแบบเป็นยาวๆ นะ
มันยาวแฮงเนาะๆ
มีแต่ตอนยาว
โอ้ย สะใจอะค่ะ
โอ้ย เอาวาง
กาแฟดำ สะใจอะพี่น้อง
ถ้ามีคนซับหลายๆ ไว้ๆ กับถือนะตั้งกล้องใหม่ไง ตั้งแบบว่าให้มัน
สนับสนุน AJ Channel เด้อพี่น้องค่ะ กล้องก็หักไปแล้ว
พังหมดแหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดซับสไครบ์หนูไว้ๆ แล้ว
ขากล้องพังค่ะ
ถ่ายมาเลย ลมหลาย ขาลม ขาลม
ลมแฮงโพด หัวหยังเนี่ย
Radish
อิหยังก่อ <laughs> เอิ้นชื่อบ่
ดูปากแล้วจะ radish
Radish พี่น้อง radish Rare แล้วก็ แรดู แต่ไม่ใช่แลดู radish บ่รู้เด้
ถ้าเป็นภาษาสวิตก็ radish เขาเอาแต่ว่า
ได้จะกินตำรวจ รสชาติคืออันนั้นนี่ล่ะ หัวหยังก่อ หัวไชเท้า หัวไชเท้าฝรั่ง เฮ็ดซุปเป็นจั่งใดน้อน้องอ่ะ
หืม
เฮ็ดซุปสิเป็นจั่งใดน้อ
มันบ่ได้ไปเฮ็ดซุปแบบจั่งใด
บ่ได้บ่
มันคือหัวไชเท้า ซุปแบบไหน
นี่อันนี้ล่ะ
ซุปจั่งใด ซุปฝรั่งอ่ะ
เออ ซุปหัวไชเท้าเห็นไหม แบบเอามาใส่ต้มนั่นต้มนี่ได้อยู่บ่
ก็สิได้อยู่หวะ
ใส่ต้มก๋วยเตี๋ยวคือจะเฮาใส่บ้านเฮาน่ะ มันได้บ่ เดี๋ยวสิลองเด้อ
ลองมั่งเหรอ
เนี่ยมันรสชาติคือเลยแหม คืออีหลีพี่น้อง แต่ทัน
มันก็สายพันธุ์เดียวกัน
เฮาลองเบิ่งว่า บ่แม่นหยังเด้นี่ บ่แม่นกระแดะเด้ ขี้คร้านล้างมือ ปลาแดกนี่มันเปะแฮง มันสิติดมือหอมอยู่จั่งซี้หมดมื้อ จั่งซี้อะ หมดมื้อ หอมแฮง ปลาแดกเขาสิเป็นแบบโพดโพนะ บ่แม่นปลาแดกต้มเด้พี่น้อง ปลาแดกดิบๆ น่ะ
มันเห็นหน้า อิ่มเหมือนอิ่มไวๆ
กระเพาะน้อย กระเพาะน้อยทำเนี่ย
วัฟเฟิล
กินหน่อยก็อีเชดอีกค่ะ กินหน่อยก็
8 นาทีแล้วพี่น้อง ไปแล้วเพราะว่าโทรศัพท์ก็ฮ้าง คันได้ซับหลายก็สิโหลดโดนได้อยู่
โอ้ย บ่ได้เบิ่ง
เอาตัวไปให้ มันสิกินเอง
วาซาบิค่ะพี่น้อง กินแล้วขึ้นดัง
ไปแล้วจ้า มื้อนี้แค่นี้ละ
บ๊ายบาย
ช่อง AJ Channel ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บาย
สวัสดีค่ะ